ศาสนาจารย์บริสุทธิ์นะครับภูผารส ก็ถามว่ารู้สึกยังไงกับ การ1นำ2ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับก็เป็นโครงการที่ สามารถที่จะแนะนำวิธีการประกาศ ที่กระชับและชัดเจน เหมาะสมสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเขาจะประกาศเรื่องพระเจ้าอย่างไรเนี่ยเขาจะทำได้ อันนี้ก็เป็นโครงการที่เหมาะสมสำหรับ ที่จะสื่อสารและถ่ายทอดให้คริสตจักรได้เข้าใจวิธีการนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องคริสตจักรทุกแห่งนะครับในจังหวัดบึงกาฬของเราเนี่ยมีทั้งหมดนะครับ18คริสตจักรเนาะ เกือบทุกอำเภอ ก็ถ้าท่าน มีเป้าหมายมีจุดประสงค์มีนิมิตต่อการประกาศ โครงการ1นำ2ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะ ทำให้สมาชิก สามารถที่ออกไปประกาศและก็มีวิธีการที่เหมาะสมและก็ชัดเจน โดยใช้หนังสือนะครับที่ โครงการ1นำ2เขาแนะนำ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ไปเรียนรู้และศึกษานะครับก็คิดว่าคริสตจักรในจังหวัดบึงกาฬของเราก็น่าจะมีการอบรมต่อเนื่องครับเป็นไปได้นะครับขอบคุณครับ